สวัสดีครับ
เออหวัดดี
นี่ไงมาแล้ว คุณกรรมเทพเขามาแล้วเนี่ยแหละ คือคนนี้แหละ
ผีเสื้อส้มอย่าทิ้งหนู
ภารกิจกรรมเทพมาแล้ว
ชื่ออะไรครับ
อืม ชื่อชื่อที่รักไหนเรียกสิ
โอ้ยกรรมเทพคุณไม่ตกงานแล้ว
ที่ ที่รัก
โอ้โห
เอ้ย
ชอบเปล่าทรงหัวเห็ดอ่ะ
เขาไปไหนอ่ะทำไมเขาวิ่งหนีอ่ะ
แล้ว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 คุณชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อแดดดีครับ
โอ้โห พี่ช่วยหนูด้วยช่วยหนูด้วย
เออ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองให้เขาเรียกดูนะ
เขาก็แค่อยากทำความรู้จักไง
เอาเหรอ
make friend ไง
อ่า
ใช่ใช่ครับ คือลองเรียกแดดดีดูสิครับ
เราก็ไม่ต้องรีบไงเราก็รู้จักกันไปเรื่อยๆไง
ฆ่าตัวตาย
ใช่ครับ อันนี้คุณเป็นอะไรกับที่รักหรือเปล่าครับ
ผมมานั่งเฉยๆครับแล้วเขาก็มาคุยด้วยแค่นั้นแหละ
อืม
อ่า
ไม่มีอะไรหรอกครับ เต็มที่เลยครับผมผมไม่กวนแล้ว
เอาเอาเอา
แล้วเอ่อคุณที่รักใส่
เออ
skin หน้าอะไรมาเหรอครับทำไมมันไม่ติดอ่ะ
ทำไมคนทักไม่มีหน้าวะ
มันมันไม่ติดครับแมปนี้มันไม่ติด
ลองลองออกเข้าใหม่ไหมอะ
อะไรอะอยากมองหน้าเราเหรอ
พอดีอยากจ้องฟันครับ
โอ้ยช่องฟัน
เปล่าพอดีอยากดูดูฟันครับว่าฟันยิ้มสวยไหม
โย
ขอขอถามสามเอ้ยสองคำเ
ครับ
บาโบบา
ต็มไหม
ถามว่าอะไรนะฮะอุ้ย
เต็มไหมลูก
อ่าเรียกลูกได้ไงครับ ถ้าเป็นแม่เดี๋ยว
ก็มั่ม
ตอนเด็กไม่ได้กินนมแม่เหรอลูก
อ๋อก็ครับดีผมโดนเตือนแล้วครับว่าอ่าพูดจาให้อันนี้นะครับ
<laughs> สุภาพหน่อย
ผมโดนเตือนแล้วครับโทษทีครับ
อืม
ไม่เป็นไรนะ
คนข้างหลังคุยกับเราได้นะเนี่ยเนี่ยคนเนี้ย
อ่าหมายถึงคนนี้เหรอ
ใช่ใช่
แบบอันนี้คือ ทำ มันไกลไปอ่ะเก้าอี้นั้นคุณชื่ออะไรครับ
แล้วเดี๋ยวผมลุกให้เดี๋ยวผมลุกให้
เฮ้ยผมมันจะอ่ะก็ได้ครับเอ้ย
<laughs>
อ่า
จริงๆแล้วผมเป็นฝ่ายกรรมเทพนะคุณไม่รู้อะไรนี่ไง
กามเทพแปลว่าอะไรเหรอครับพอดีผมเพิ่งเพิ่งเพิ่งมาอยู่ไทยครับกลับไทย
โอ้ยกำลังจะว่าเลยว่าตอนเด็กไม่ได้เรียนเหรอ
ต้องถามคนนี้
อุ๊ย อ๋อพอดีเรียน international ครับเอ่อแล้วสรุปชื่อเล่นจริงๆชื่ออะไรครับจะได้แบบเรียกถูกครับ
วันหลังจะตั้งชื่อจริงมา
เออเดี๋ยวแป๊บผมผมขอ
ชื่อชื่อแบมชื่อแบม
ขอแป๊บหนึ่งได้ไหมครับขอแป๊บ
ครับ
เฮ้ยมึงมาดีดอะไรตรงนี้วะเฮ้ย เบาๆดิ ขอโทษนะครับชื่อแบมใช่ไหมครับ
อ่าใช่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 
แล้วสรุปชื่อแบมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มานะครับแบมแป๊บนึงเอ่อพี่ชายครับผมผมขอร้อง
พี่คนสวย
ครับ
เพลงให้แบมฟังได้ไหมครับแล้วให้พี่ชายดีด
พี่คนสวยชื่ออะไรคะ
กีตาร์ไป
ร้องเพลงให้ดำฟังเหรอ
ถ้าครับผมแบบอยากร้องเพลงให้สาวที่ผมแอบชอบอยู่อะครับฟัง
ชื่อน่ารัก
เอาเพลงอะไรครับพี่
อ่าลูกอมครับ
ชื่อโหลมาก
อ๋อได้ครับ
แต่พี่
เดี๋ยวผมไปเรียกเขามาฟังแป๊บหนึ่งนะครับโทษนะครับโทษนะครับแบมครับ
อะไรฮะ
เอ่อพอดีผมอยากร้องเพลงให้ฟังสักนิดนึงขยับมาใกล้ๆได้ไหมครับ
อ่ะโอเคโอเค
ได้ครับเชิญเชิญทางนี้เลยนะครับคุณกรรมเทพมาด้วยได้นะครับพี่ชายผมพร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วครับ
จะมีเพียงเธอ
โอ้โห
มีเพียงเธอ
อ้าว
มันเป็นของเธอรู้ไหม
มันเป็นของเธอรู้ไหมเดินรอยข้ามฟ้า
มองกันฟ้า เห็นรามือมัดโอบกอดเธอด้วยรัก
ข้ามกับหมู่ดาวโอบกอดเธอด้วยรักรักที่ห่วงใย
ที่ห่วงใย ใจ
ใจฉันให้
ฉันให้เธอ
เธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม
มันเป็นของเธอรู้ไหม
ตลอดไป ไอ้ ร้องด้วยไม่จบสักทีไอ้ แล้วก็ทำอะไรเนี่ยสองคนเนี่ย เต้นเข้ากับเพลงไหมเนี่ย มันเป็นของเธอรู้ไหม ฉันเป็นอะไรของฟ้า ถามกามูเด
โหข้างๆเพลงเก่ามาก
แบบโอเคไหมครับแบมชอบไหมครับ
เออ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 โอเคครับ
ชชอบไหมครับเมื่อกี้
ชอบครับคนดี
โอเคครับ สวัสดีครับ
เป็นไงเพราะมาก
รู้ไหมว่าเราเจอกัน
นี่ของแท้มา
ให้เธอเป็นเหมือนพยานหลัก
โอ้โห
ขอสัญญา
โอ้ย
ว่าจะรักแค่คุณรักแค่นั้นชอบไหมครับขอบคุณครับ
ยอด ขำตายละ อีกคนหนึ่งขำตายละ
โหพี่มันเพราะเกิน อ่ะพี่ดีดมา
ได้ครับ มันเล่นยังไงอ่ะ
ตอนนี้พี่ก็ดีดอยู่นะ
อ่าโอเค เดี๋ยวผมเล่นแก้มน้องนางให้ฟังนะครับ แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครอาสโวดิเคเดซาน้องหัวใจน้องดวงดาภาดวงดาราได้เสดเขาแม่ในฟ้าได้คืนใจโฮมาเซดโคใจโฮมาซาดิโคริฮาริฮันซื
พี่มันเพราะ
ชอบไหมครับ
เพราะเพราะ
ครับ <coughs> เดี๋ยวผมเป็นร้องเพลงภาษาอังกฤษบ้างนะครับ
โอเคได้เนี่ย
ครับ <coughs> Yeah, everybody, if you wanna see me, I let go. Put your hands in the air so tonight we can sing in my karako fada. Yeah. Once I was seven years old. Putting shot to the me the baby learning quicker. By level smoking hood and drinking burn a liquor. River whistle we too out to wait the water boy. Once I was seven years old, my mama told me go make yourself some friends so you be lonely. Once I was seven years old.
พี่หนูไม่ไหวแล้ว
มันอินครับ ครับ พอดี <laughs> อ่า ชอบ ชอบไหมครับ
พี่หนูไม่ไหวพี่
มันเพราะเกินใช่ไหมครับ
มดลูกกระเด็นเลยพี่
<laughs>
นี่อะไรเนี่ย นารูโตะจริงจังวะเนี่ย
สวัสดีครับ
ไม่สวัสดีครับ
คือ
พี่ๆทำอะไรกันครับ
ไม่ทำอะไรครับนั่งคุยเฉย
น้องนั่งด้วยได้ไหมอ่ะ
ได้ครับ
ๆอ่า ไม่ที่มีเป็ดอันนี้มีตัวอะไรเนี่ย นี่น่ารักอ่ะ
ทำไมไม่ยิ้มเนี่ยถ้ายิ้มนี่น่ารักกว่านี้
เออ แม่ไม่ให้ตังค์มากินขนมอ่ะวันนี้ก็เลย ไม่ค่อยอารมณ์ดีครับ
เอาตังค์ไปกินเลย
น้องอายุเท่าไหร่อ่ะ
เอาเนี่ยอ่ะเอาตังค์ไปกิน
โอ้ อาขอบคุณครับพี่
ครับ มีเจ็ดบาทแล้วโจรเอาไปหมดเลย
โอ้โหเยี่ยป่วยตังค์ใส่กูเลย อายุเจ็ดขวบครับ
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
ทำไมเด็กสมัยนี้ดูเสียงโตจัง
พูดเล่นครับสิบสี่ครับเพิ่งขึ้นมหนึ่งเลยครับ
นี่เท่ากันเลยอะ
พี่ก็มหนึ่งเหรอครับ
มสองครับ
อ่าพี่ก็เป็นพี่ผม แล้วพี่พี่สาวล่ะครับ
พี่สาวไม่พูดได้ไหมถ้าหนูพูดหนูจะแบบว่า
พี่แก๊ปพี่แก๊ป
ตึ้ง
โอเคครับ
พี่แก๊ปครับผมขอสั่งผมขอสั่งข้าวผัดที่หนึ่งครับ
ไอ้ อ้าววันนี้วันนี้ไม่ได้วิ่งวันวันนี้ไม่ได้วิ่งงานครับหยุดครับ
อ๋อครับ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 
เฮ้ยคนข้างบนน่ารักจังเลยครับไปแล้วครับโอเคผมไม่กวนพี่สาวกับพี่ชายแล้วไปแล้วนะครับครับ
บ๊ายบาย
ขอหอมแก้มพี่สาวได้ไหมครับ ก่อนไป โอเคนะครับอืม
บ้าบอ
อืม <laughs> บายบายครับ <laughs> เออผมไม่ได้หอมพี่ชายด้วยเดี๋ยวหอมพี่ชายได้
โอ้ยได้น้อง
เออมันไม่ถึงอ่ะแก้มพี่อยู่สูงอ่ะพี่ลงมาข้างล่างได้ไหมครับ
เอาเลย นะครับ
โอเค อืม อืม ครับ
<chuckles>